เฮ้ทุกคน ใครกำลังหาที่เปิดร้านทำออฟฟิศหรือจะอยู่เองด้วย มาทางนี้เลย นี่เลย โครงการสุวินทวงศ์ 2 โฮมออฟฟิศ 3 ชั้น ติดถนน 304 อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราตรงข้ามโรงงานเนสเล่ แล้วก็ใกล้ตลาดสดด้วยนะ ตอนนี้สร้างไปแล้ว 4 หลัง จากทั้งหมด 7 หลัง 2 หลังแรก พร้อมเข้าอยู่ประมาณกันยายน 68 ปีนี้เลย แต่ละหลังมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 170 ถึง 200 ตารางเมตร หน้ากว้าง 7-8 เมตร ที่ดินก็ประมาณ 35-64 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พร้อมโถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ จะอยู่ก็ได้ จะทำงานก็ดี แถมมีที่จอดรถให้ด้วย โครงสร้างแข็งแรง งานมีมอกทาสีด้วยนิปปอนเพนต์อย่างดี ทนแดดทนฝน ไม่ต้องห่วงเรื่องแผ่นดินไหว เพราะที่ผ่านมาแล้วเนี่ย โครงสร้างไม่มีปัญหาเลย วัสดุคุณภาพจัดเต็มขนาดนี้ แต่ราคาเริ่มต้นที่ 5.99 ล้านบาทเท่านั้น คือครบจบในที่เดียวจริงๆ ใครสนใจรีบเลย ของดีทำเลทองมีไม่เยอะนะ